ทุกคนนี่ปลาทูจ้า เมื่อกี้ปลาทูท่าโขลงอะจ้ะ นะครับ ปลาทูท่าโขลง นะครับ นี่ที่ถ่ายไปใน EP ที่แล้วนะ อันนี้เรามากินกันเมื่อกี้แค่ไปสั่งมาแล้วก็เอามาถ่ายบรรยากาศที่ถนน สีขาวใช่ไหมตรงท่าโขลงอะค่ะ ปลาทูแม่กลองของแท้นี่เราจะมากินกันสดๆเลยจะน่าทานมากดูสิทอดกันตรงนั้นเลยแล้วก็ใส่เข่งทุกคน ช้อนอยู่ไหน ช้อนอยู่ไหนอ๋ออยู่นี้จ้าทุกคนจ้า ไหนอะ ช้อนหายไปไหน เอาช้อนมาเดี๋ยวนี้ ทุกคนนี่ คือ ที่นี่เขาจะมีทั้งแบบน้ำปลาให้แล้วก็ นะฮะพริกเป็นแบบคล้ายๆกับน้ำจิ้มนะทุกคน นะฮะ ตายแล้วน่าทานมากเลยข้าวร้อนๆทุกคนพริกน้ำปลาไม่เค็มจ้า มันจะออกกลมกล่อมนะจ๊ะไม่เค็มทำลายไตนะคะ ถ้าเค็มเกินจะทำลายไตแต่นี้ไม่เค็มจ้ะทุกคน รสชาติอร่อยนะฮะ อร่อยมาก ตายแล้วคุณภาพตายแล้วเนื้อปลาเนียนมากทุกคน เนี่ยไม่แพงเลยทุกคน เนี่ยดูสิมีผักให้ด้วย เนี่ยชุดละ30 บาท35 บาทไม่แพงเลยแล้วได้เข่งเก็บเอาไว้อีก นะ ได้เข่งปลาทูเก็บเอาไว้อุ้ยนี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าที่ดีที่ใหญ่ของการขายปลาทูทอดให้เราเลยนะเนี่ยเขาเป็นการส่งออกนำเข้าอะไรประมาณนี้นะฮะ อร่อยมากทุกคน อร่อยโคตรน้ำจิ้ม ดูสิ จะบอกว่าอร่อยยังไง นึกถึงเวลาไปเจอรีสอร์ทดีๆตอนนั้นไปคลองสวนพลู ที่อยุธยา เราเห็นแล้วเราแบบตายแล้วคนไทยทุกคนต้องมาพักที่นั่น เป็นรีสอร์ทที่ดีที่สุดอารมณ์อย่างนั้นเลยเตียงก็แบบอยากจะไปซ้ำอีกที่นอนเปิดแอร์ปั๊บเย็นปุ๊บเลยค่ะอันนี้ก็อารมณ์เดียวกันเลยกินปั๊บอยากจะให้ทุกคนกินอ่ะ อร่อยมาก คือเห็นอย่างเนี้ยไม่เผ็ดนะทุกคน คือมันมีความเป็นพริกอ่ะแต่มันไม่เผ็ดอ่ะ อร่อยอ่ะทุกคน อันนี้อร่อยจริง นึกถึงตอนเราไปกินแกงใต้ที่เชียงใหม่ ร้านข้าวแกงนครศรีแล้วก็ที่อยุธยา อร่อยมากอร่อยแม้แต่น้ำพริกกะปิอ่ะคิดดูสิ อันนี้เราขอกินเป็นอย่างๆก่อนนะ คะส่วนน้ำพริกกะปิเดี๋ยวเราเก็บเอาไว้ก่อนกินไม่หมดจ้ะเยอะเกิน ตายแล้ว ต้องกินจ้ะทุกคน สุขภาพด้วยและอร่อยด้วย ดูสิ หอมแดงทุกคน โคตรอร่อยเลยอ่ะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆทุกคน ใครมาเทศบาลท่าโขลงนะ เลยตลาดไทยมา ถนนสีขาว อร่อยจริงทุกคน อาจจะมีก้างหน่อยนึงนะ นิดเดียวก้างเดียวลูก นี่เราก้างออกหมดแล้ว อร่อยมากเขาบอกกราบเลยค่ะ ทุกคนต้องกินจ้ะ น่าสนับสนุนมากนะฮะนี่ต้องไปออกรายการทีวีแล้วนะเนี่ยครัวคุณต๋อยได้เลยนะเนี่ย แต่ไม่ต้องไปจ่ายตังค์ให้เขานะ นี่เรากินนี่เราออกให้แบบเชียร์ให้นะ นะฮะไม่มีการจ่ายตรงจ่ายตังค์นะจ๊ะช่องของเรานะจะบอกให้ กินก็คือกินอร่อยก็คืออร่อยดีก็คือดีแต่ถ้าไปทีวีต้องคุยกับเขาดีๆนะไปโปรโมทของดีๆเนี่ย อย่าไปจ่ายตังค์นะเราไปประชาสัมพันธ์เราไม่ได้ไปโฆษณา นะ ต่างกันนะ ต้องดีลกันดีๆ เพราะรายการก็ได้คอนเทนต์ด้วยไง ได้ชิมฟรีทานของอร่อยอร่อยประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ แต่บางช่องมันก็เก็บตังค์ นะ ก็เหมือนยูทูบเบอร์ ก็ไม่เป็นไร แล้วแต่ความสมัครใจ อร่อยมาก สมัยนี้ต้องช่วยกันไง บอกต่อสิ่งดีๆให้กัน ไม่ต้องไปคิดค่าเงินค่าอะไรหรอก กระตุ้นเศรษฐกิจกันในงดงาม อร่อยจริงทุกคนเอ้ย เนี่ยอยากให้ทุกคนรู้ไง ว่ามันอร่อยเหมือนเรากินขนมปังหาดใหญ่อะ ข้าวเหนียวไก่ทอดของแท้อย่างนั้นอะ ต้องมีหอมเจียวหอมทอดกรอบไม่ผสมแป้งด้วยนะหอมอะ หอมแดงทอดโรยมันข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวเคี่ยวงูต้องเวลาเย็นนะต้องไม่คืนตัวแข็งโป๊กนะฮะข้าวเหนียวต้องนุ่มไก่ต้องแช่นมนะไก่ทอดหาดใหญ่แท้ต้องมีหอมทอดอ่ะไม่นั้นไม่ใช่นะถือว่าเป็นของปลอมนี่ก็เหมือนกัน <coughs> นี่คือปลาทูแท้ๆแม่กลองนะตัวใหญ่ตัวเล็กมีเข่งใหญ่เข่งเล็กนะแต่น้ำจิ้ม โอ้ตายนี่ขนาดน้ำจิ้มเนี้ยอร่อยน้ำพริกกะปิจะขนาดไหนทุกคน อร่อยมากไม่ไหวแล้วทุกคน ทุกคนต้องได้กินจ้ะ อันนี้ต้องบอกต่อ ต้องไปออกครัวคุณต๋อยจ้ะ ตอนนี้มีรายการทำอาหารอยู่รายการเดียวที่ดัง แต่เราไม่รู้ไง ว่าเขาจ่ายตังค์ไหมโฆษณาไหมเพื่อจะไปออกรายการเนี่ยอ๋อมีร้านอาหารครัวยายมอนตรงท่าตรงเนี้ยรังสิตนครนายกเขาไปออกครัวคุณต๋อยติดต่อมาเองค่ะ เพราะมีลูกค้าไปบอก บางทีเราต้องไปเองติดต่อไปเองจ้ะ เพราะลูกค้าบางทีมันไม่บอกมันกินแล้วอร่อยไม่บอกนอกจากช่องของเราเนี่ยบอก ว่าอร่อย คนอื่นเขาก็มากินมั้ง เขาไม่บอกหรอกถูกไหม อันนี้อยากให้ เราต้องติดต่อไปเองจะรอใครบอกไม่ได้หรอก ใช่ไหมรายการก็ต้องคิวยาวบางทีแต่ครัวของบางร้านเนี่ยเขาติดต่อไปเอง ท่านของเราดีจริงเราจะบอกไปได้เลยนะจ๊ะ อยากสนับสนุนมากเลยอร่อยแบบเนี้ย งั้นเดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อน ทุกคนอร่อยจริงอร่อยจัง ทำไงดีอะทุกคน อร่อยมาก ทุกคน ดูสิจะหมดแล้ว ติดใจเลยอะนะ เดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ก่อนทุกคนอร่อยมากไม่ไหวแล้ว มีสิ่งดีๆจะมาบอกต่อในคลิปต่อๆไปนะอย่าลืมติดตามทุกคน พรุ่งนี้ไปนคร นะไปรีวิวอะไรดีๆมาฝากดีเนาะหาอะไรกินอร่อยๆเนาะ ง่ายๆ ดีไหม เอามาฝากทุกคน นะฮะอ่ะป้อนทุกคนป้อน อร่อยมากทุกคนขอโพสต์ก่อนนะ